คนที่เลี้ยงหมามักจะเจอคำถามนี้บ่อยๆ เคยได้ยินกันไหมคะ คนที่เห็นว่าเราเลี้ยงหมาก็จะชอบถามเราว่าเลี้ยงหมาแล้วได้อะไร เพราะนอกจากน้องหมาจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เขายังไม่สามารถโตมาแล้วตอบแทนอะไรเราได้เลย แต่แปลกนะคะ เรากลับมีความสุขทุกครั้ง ที่ได้เป็นฝ่ายดูแลเขา ในทุกๆวันเนี่ยได้ตื่นเช้ามาเจอหน้าเขา ได้เช็ดหน้าเช็ดตาทำความสะอาด หาอาหารอร่อยๆที่มีประโยชน์แล้วดีต่อสุขภาพให้เขา
อืมมองกู
ได้เห็นเขานอนหลับสบาย ได้เห็นเขาวิ่งเล่นอย่างมีความสุข มีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงในทุกๆวัน เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนความสุขให้กับเราแล้ว แล้วที่เราเลี้ยงหมาเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้หมามาตอบแทนอะไรเราเลยนะคะ เพราะสิ่งที่เขาให้กับเราในทุกๆวัน
แป๊บหนึ่งพ่อแป๊บ
ก็คือความสุขทางใจ ที่เราไม่สามารถหาจากใครที่ไหนได้ ต่อให้แต่ละวันเราจะมีภารกิจมากมายแค่ไหน หรือจะเจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสจากไหนมา พอกลับ